เสี่ยบิ๊กครับ
ว่า
ข่อยสิว่าสู่ฟังเด้อเจ้าบ่มาเฮ็ดงานนั่นน่ะข่อยสิว่าสู่ฟัง
อ๋อไม่ได้มาทำงานหลายวัน
แมนครับ
จะเล่าความลับให้ฟัง
จะว่าจะเล่าเรื่องราวให้ฟัง
โอเค
เซลเจ้านะครับ แบ่งพรรคแบ่งพวก
เป็นยังไงอีก
นั่งนินทากันเว้าพื้นกัน
เออ
เว้าพื้นฮอดลูกค้าพุ่น
เออ
ก็ เว้าพื้นเจ้านายพร้อม
เออ
ข่อยก็บ่อยากเว้าหลายหรอกเว้าแค่นี้ล่ะ
นินทากูด้วย
นินทาเจ้านำ
อ๋อ
ขนาดเจ้าใส่ผ้าเหลืองอยู่นั่นน่ะ
เป็นธรรมดา ของคนบนโลกนี้
ครับ
นะก็ง่ายๆนะ คนรวยเขาก็มองกันเรื่องทรัพย์สินมูลค่านะที่ดิน
จ้ะ
นะไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือเป็นอะไรเขาก็มองไปเรื่อย
ลงทุนไปเรื่อย
เขาไม่ได้มามองอะไร เล็กๆน้อยๆเขามองข้ามไปเขามองไกลกว่านั้นข้ามช็อตนะส่วนคนระดับกลาง
ครับ จ้ะ
ก็จะมองวัตถุว่าเฮ้ยคนนี้ขับรถอย่างนี้เว้ยคนนี้ใส่นาฬิกาใส่แหวนอย่างนี้เว้ย มันก็จะประมาณนี้
ครับ
นะแล้วก็ส่วนคนจน ก็จะ พูดถึงเรื่องชาวบ้านไปเรื่อย ยุ่งเรื่องคนอื่นไปเรื่อย
<laughs> โอ้โหพื้นสวรรค์ไปเรื่อยโอ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไป้เรื่อย ลูกน้องดูอยู่ ก็ไปเลือกเอาที่มึงอยากเป็นแบบไหน
อยากเป็นคนแบบใด
แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไปจำเข้ามานะ
จำเข้ามาอีกเทื่อนึง
ไม่ได้พูดเอง
ครับ
พูดเองเดี๋ยวดราม่ากูอีกนะเดี๋ยวคลิปกูคลิปเป็นล้านอีกนะพูดเองเนี่ยคือพูดตรงผมอ่ะก็อันไหนที่พูดเป็นประโยชน์ผมก็จะมาพูด
ครับ
นะไม่ได้แบบว่าผมชีวิตผมไม่เคยดูถูกใคร แม้แต่มิลเดียว
ครับ
ไม่เคยดูถูกเลยเพราะว่าเรารู้เราอยู่กับคนทุกชนชั้น
จ้ะ
เพราะว่าลูกน้องเราก็มีตั้งแต่มีมากมีน้อยหรือไม่มีเราดูแลหมดเราคบคนทุกประเภท
ครับ
เราเข้าใจหัวอกทุกๆคน ไม่ใช่ว่าวันนี้เรามีปุ๊บแล้วเราจะลืมกำพืชหรือลืมตัวไม่มีนะแต่ว่าเราก็มาพูดให้มันเป็นสีสันพูดให้มันสนุกหรือเตือนสติใครได้บ้างในแบบฉบับของบิ๊ก
มามี ครับ แม่นครับ
นะ อ่ะมีอะไรถามไหม
บ่มีครับแล้วเจ้าเป็นคนระดับไหน
ผมเหรอ
ครับ
ก็เป็นคนระดับ แบบบิ๊กแล้วกัน
ระดับแบบบิ๊ก
นะ
โอ้ตอบแบบบิ๊กบิ๊ก
กูตอบแบบ safe ๆกว่าเนี่ยนะคือผมก็ไม่ได้บ้าอะไรมากมายผมก็อยู่ง่ายกินง่าย
ครับ
ก็ไปกินได้ปกติไปกินข้าวมึงยังไปกินได้เลย
กินได้กินได้
กินข้างทางก็กินได้จะหรูก็หรูได้จะแบบธรรมดาก็ธรรมดาได้
กินได้ ครับ
รถกระบะผมก็ขับได้รถเก๋งรถอะไรผมขับได้หมด
ครับ
ไม่ได้ติดไม่ได้ยึดติดอะไรนะแต่จังหวะไหนต้องดูให้มัน ตามเหตุและตามผล
ครับ
เหมือนอย่างมึงใส่บิกินี่ไปเดินในนี้ได้ไหมในบริษัท
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดไปพัทยาไปชายหาด
ได้ได้
ก็เนี่ยตามกาลเทศะ
ครับ
ผมว่านะถ้าเกิดอยู่ลูกค้าผมก็ทำตัวธรรมดานี่แหละ
ครับ
ลูกค้าทุกคนก็เข้าถึงผมผมก็ไปคุยไปอะไรก็ไม่ต้องเก่ง
แม่นครับ
แต่ถ้าเกิดผมแต่งตัวใส่สูทผูกไททำผมเนี้ยบลูกค้าไหนจะมากล้าคุยกับกู
บ่อยากบอกแล้วย่าน
ไอ้เหี้ยเหมือนกูคนบ้า นะ
แอกอาด
อันก็นั่นแหละก็
ครับ
ฝากถึงเซลล์แล้วก็ฝากถึงทุกคนแหละว่าตอนนี้เราเป็นยังไงแบบไหน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ลำบากคนอื่น
แม่นครับ แม่นสำคัญสุดอยากเป็นหยังก็เป็นแต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนผู้อื่น
ใช่
แม่นครับ
นะอย่าเป็นแบบระยะก็พอ
ครับผม
นั่นแหละ
แบบคอยน่ะดีสุดเลยในประเทศไทยนั่นน่ะ
เดี๋
รักเดียวใจเดียว
ยว จริงเปล่า
จริงข่อยน่ะรักเดียวใจเดียว
อ่ะ
เออ
กูจะรอดู
สาธุ
สาธุอ่ะโอเคครับ ฝากบิ๊กสระแก้วครับเสร็จเสมรถซิ่งฮะยะบ้านท่านะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ